ห้า ท่าทีของโยบที่ช่วยเขารอดพ้นจากพายุชีวิต และได้รับการฟื้นฟูจากพระเจ้าเป็นสองเท่า โดยผู้พูดได้เน้นย้ำว่า เมื่อชีวิตต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่ที่เกินกำลังจะแก้ไขได้ด้วยตัวเอง เช่น ธุรกิจล้มเหลว หนี้สินท่วมท้น ครอบครัวแตกแยก หรือความเจ็บป่วย เราไม่ควรตั้งคำถามว่าทำไมพระเจ้าอนุญาตให้ชีวิตฉันพังขนาดนี้ แต่ควรเปลี่ยนเป็นคำถามที่ลึกซึ้งกว่าคือ พระเจ้า แล้วลูกจะรักษาความเชื่อได้อย่างไร ในวันที่ปัญหาหนักขนาดนี้ เรื่องราวของโยบไว้ดังนี้ การยอมรับความจริง โยบกล้าที่จะยอมรับความจริงกับตัวเองและกับพระเจ้าว่าเขาหมดหนทางแล้ว และไม่มีอะไรเหลือให้ยึดถือได้อีก การรอคอย บทเรียนบางอย่างไม่สามารถเรียนรู้ได้ในห้องเรียน แต่ต้องเรียนรู้ในหุบเขาแห่งความมืดมิด และพระพรบางอย่างพระเจ้าจะวางไว้ที่ปลายทางสำหรับคนที่ยอมรอคอยเสมอ การฟื้นฟู เมื่อโยบผ่านกระบวนการบีบคั้นและยอมจำนนต่อพระเจ้าแล้ว พระเจ้าก็ทรงฟื้นฟูเขาทุกอย่าง ทั้งชื่อเสียง เกียรติยศ ร่างกาย ครอบครัว และจิตใจที่เคยแตกสลาย โดยพระเจ้าทรงกู้และฟื้นฟูโยบขึ้นมาเป็นสองเท่า ขอหนุนใจให้คุณยึดมั่นในพระเจ้าเสมอ แม้ในวันที่ไม่มีคำตอบ ไม่มีความยุติธรรม หรือหมดหนทาง และให้เชื่อมั่นว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าไม่สั้นเกินกว่าจะกู้สิ่งที่หายไปให้กลับคืนมาเป็นสองเท่าได้
อย่าลืมปุ่มกดไลค์กด subscribe และกระดิ่งด้วยนะครับ ขอให้พระเจ้าทรงอวยพระพรครับ